สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโวไทยลีกที่เป็นเกมคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ
ทาง
บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนับถอยหลังนะครับความมันที่ผู้ชมทางบ้านจะได้รับชมรวมถึงแฟนๆที่ลีโอสเตเดียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เริ่ม battle ครับฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับ บีสองกองหน้าของแต่ละฝั่งอยู่แล้วครับ เลือกทิ้งบอลยาวดูจังหวะด้วยเลยครับในการออก เบียดไม่ดีครับอิรฟาน โรซ่าก็พยายามจะบอก
ย้อนให้ดูจังหวะนี้ตรงนี้ก่อนนะครับจังหวะเปิดมา มีกระแทกกันนิดนึงนะครับ ซามูเอลโดซ่าเองก็จะฟ้องว่ามีท่อนแขนนะครับ จากภาพตรงนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้รุนแรงถึงที่ผู้ตัดสินจะมองถึงเป็นจุดโทษให้นะครับ
ทิ้งยาวบ้างครับตอนนี้พื้นที่ว่างหลังลายกองหลังนี่ต้องระวังเลยครับเติมกันได้หมดครับวิงแบ็กขึ้นมาทางสันติภาพดึงจังหวะได้เปิดยอดมาท้าโอ้โห จังหวะนี้ ไม่ได้ครับเรา มีปะทะ ไม่ออกไม่เป็นไรครับทางสารัตครับ
โยนมาตรงนี้สวยมากนะครับ ทางขวาขึ้นมาสันติภาพนะครับท้าดวลเลยแล้วได้ เนี่ยครับปั๊มเปิดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหเปิดดีมากๆนะครับ
โอ้โห
ดีแบบสุดๆเพราะว่า ลงมาตรงนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูอย่างศิวรักษ์เนี่ยไม่ถึงนะครับแล้วสารัตเองก็โอ้โหเข้ามาถึงบอลด้วยแต่กลายว่า
ไขว้เข้าในตรงนี้เจอแซะเร็วครับโอ้อภิสิทธิ์ตามมาช่วยเก็บให้ช่องนี้แก้มาธีรศิลป์จะพลิกวนติดทางสุรก้าออกบวกอีกทีหนึ่ง ผู้สินปล่อยแล้วสุดท้ายมาหยุดให้จังหวะนี้พักเหลืองมาแล้วแหละครับเรียบร้อยครับฉัตรมงคลทองคีรี
ใบเหลืองออกเร็วเลยนะครับตั้งแต่ช่วงหกนาทีครับเป็นจังหวะ ปั๊มตรงนี้เอาอยู่เป็นไงนะครับ แล้วออกบอลไปแล้วสไลด์มาแบบนี้ก็ เป็นการตัดเกมแล้วก็เข้าค่อนข้างที่จะ รุนแรงด้วยนะครับ
จังหวะแรกเลยไหมครับแต่ว่าในกรอบก็ขึ้นมาหมดแล้วนะครับวิกเตอร์ตูนเยสอิรฟานดึงแล้วเป็นขวาสารัตได้ปั่นจังหวะนี้ก็หลุดออกไปครับ
เลย ยิงปั่นอ้อมโค้งกำแพงมานะครับ เกมที่ห้าหลังจากนั้นยิงมารวดเลยครับหกประตูแล้วตอนนี้
รัตนากรเปิดติดใส่ก้อย ว่าบอลตกพื้นแล้ว เสาไกลเนี่ยก็ไม่มีใครเทไปนะครับ
ที่น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นดูครับผ่านหนึ่งผ่านสองเนี่ยครับโอ้โหคนสุดท้ายคือเรเบนซูโดก้าที่เข้าไปถึงบอลครับโอ้โห แต่
ใกล้ๆกับฉัตรมงคลย้ำกับปฏิสารัตอีกทีหนึ่งสายเปิดทางครับให้ช่องนี้ตัดหลังเลยครับแล้วถึงอภิสิทธิ์ผ่านได้ชาร์จโอ้โหโดนไม่เต็มครับ เอาเลยครับจังหวะพันสองเดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนแล้วสุดท้ายธินกรทิ้งตัวล้มก็ได้ฟาวไปครับ
ช่องมาตรงนี้สวยมากแล้วเปิดตัดจังหวะแรกเลยโอ้โหสไลด์ที่จะยิงมาตรงนี้กลายว่า
โอ้โห
ไม่ถึงนะครับดูก็สปีดมาแล้วนะครับกะจังหวะโอ้โหจริงๆก็เหมือนจะทันแล้วนะครับ
ให้ออกมาจังหวะแรกเราได้เปรียบเลยนะครับ อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์จี้ต่อจี้แล้วดีดออกมาเอาละครับทางกว้างของปฐมพล ทันแล้วครับ แต่จะดึงเล่นจังหวะสองโอ้แล้วชาร์จลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ด้วยครับ
นฤบดินทร์นะครับ จังหวะที่เข้ามา ไปปะทะใส่ทางปฐมพลนะครับ ผู้ตัดสิน ให้ตรงนี้เป็นฟรีคิกของ ทาง บี จี เลยนะครับ จะ <laughs> เข้ามากดดันผู้ตัดสินเลยครับ จังหวะที่ออกบอลมาแล้วนะครับ ตรงนี้ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อนะครับปฐมพล นี่ครับจังหวะที่จะ พาตัดเข้าตรงข้างในครับ ก็ก็เหมือนพยายามที่จะเข้ามาเล่นกับบอลนะครับนฤบดินทร์โอเคว่าจังหวะเหมือนจะหนักไปหน่อยครับ ที่ผู้ตัดสินเห็นแล้วก็ จะขอเป็นใบเหลืองด้วย หายเจ็บกลับมาก็ถือว่าอันตรายมากขึ้นด้วย
ซ้ายของชวัฒน์ครับยกเข้ามาโถมบอกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับขึ้นนำแล้วแล้วดีใจไม่ได้อีกแล้วครับอันเดสตูนเยสส่งบีจีขึ้นนำแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นหนังม้วนเดิมนะครับกันเลยทุกการที่ ดูยกมาตรงนี้ครับโอ้โหขึ้น ถือว่า ก็มีพรรษาเนี่ยครับโอ้โหที่ตอนแรกประกบกับอิริฟานฟันดี้สุดท้ายเนี่ยมาไม่ทันนะครับ เป็นตัวเยสที่กระแทกมาตรงนี้เนี่ยเอาไม่อยู่ไปแล้วครับ นี่ครับพยายามที่จะมาตัดหน้าไม่ทันด้วยโอ้โหสองเด็กเก่าของบุรีรัมย์ทั้งคู่เลยนะครับ
เขตจริงๆครับ เอาดึงหนีได้บ้างครับโรซ่าลุยโอ้โหพยายามจะตัดก่อนถึงจุดโทษนะครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่ต้อง
ดูครับ พาหนีตรงนี้นี่โอ้โหดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพาหลุดมาแล้วนะครับ พอใกล้ที่จะเข้าในกรอบนี้ตัดฟาวเหมือนกันนะครับตัวเยส
บนของบุรีรัมย์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับโรซ่าแล้วก็ไมคอน พัฒนากรเลือกยัดเล่นสูตรไขว้ต่อมายิงโอ้โห สุดท้ายมีสกัดนะครับ ซัดโดนไม่เต็มแล้วเป็นอิรฟานที่เตะทิ้งออกมาได้ครับ
ฟานดี้ ดูนี่ครับไอ้เปลี่ยนทางแล้วยิงโอ้โห
นฤบดินทร์ ตัดเข้าในมา พยายามยังแหวกสองมาฝากครับไมคอนพิงต่อถึงนฤบดินทร์ลุยจังหวะนี้สวยนะครับเลือกดีดให้โอ้โหจังหวะที่ทำมันสวยเลยครับบุรีรัมย์แต่ไม่ได้จบครับ
มองไม่ได้ก็นี่ครับเกมรับถูกเจาะมาเป็นแผงเหมือนกัน แล้วสารัตที่โอ้โหวิ่งตัวเปล่ามาตรงนี้เนี่ย ยังมาช่วย support นะครับ
กลับมาชิติพัฒน์ให้เรบินสุลกา สุภชัย แปะไกลๆนะครับเชื่อกันมาสุภโชคโอ้ทิ่มช่องนี้แล้วไมเคิลยกมาโอ้โห มาเป้าหมาย เดี๋ยวต้องดูครับจังหวะสุดท้าย น่าจะน่าจะโดนธงลำหน้าจับครับ
ครับโอ้โหถือว่า ดูครับออกตัวมาตรงนี้เนี่ย เหลื่อมตัวสุดท้ายคือสันติภาพนะครับ ด้านล่างจอแล้วยกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โห เป้าหมายอยู่ที่โรซ่า
บอลทุ่มครับอภิสิทธิ์ ใกล้ๆธีรศิลป์แปะให้แล้วก็เป็น action สุดท้ายในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับบีจีปทุม เดินเข้าในตัวด้วยการขึ้นนำไปก่อนครับ
จากอาเมตุเยสนะครับการหม่งของเขานาทีที่ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
ลุ้นกันต่อครับ อีกสี่สิบห้านาที บุรีรัมย์จะปรับเกมอย่างไรนะครับแล้วก็จ่ายขึ้นมาทางชิติพัฒน์แทนกลาง ชิติพัฒน์หยอดขึ้นมาเอ้าโรซ่าพลักลูกนี้โอ้โหกำลังจะง้างใส่ครับ ตามมาแก้ตัวได้ครับทางอิรฟานฟันดี้
สเปโรซ่าเอาบอลลงได้แล้วด้วยนะครับดูยกบอลมาตรงนี้เนี่ยนี่ครับโหม่งไม่ถึงจะง้างยิงอยู่แล้วครับโอ้โหยัง กลับตัวได้ทันแล้วก็สกัดตรงนี้เนี่ยแต่ทิ้งออกไปเลย นี่ครับ จับแล้วนี่โอ้โหสมาธิของอิรฟานถือว่าดีมากๆนะครับไม่งั้นโรซ่าเองได้หัวตรงนี้แน่ๆ
เอากดดันกันต่อเปิดลุ้นโค้งเข้าในก็ปัดทิ้งเอาชัวร์ไปก่อนครับ แต่เปิดเกมยาวขึ้นมาครับ ซื้อบอลกลางอากาศบอลเข้าทางเอาแล้วกระโดดพื้นที่ว่างมาปฐมพลความเร็วมีแตงเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้มีชันแลบโอ้โหแต่ว่าสุดท้าย บอลมันไม่แรงพอแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับแต่มีชันแลบนะครับ
นะครับจังหวะทำให้บอลตรงนี้เนี่ยมันฉลับไม่ตรงกรอบไปดูหลอกมาตรงนี้นะครับ แล้วนี่ครับยิงยังไปติดทางเอบิสุรก้านะครับ เปลี่ยนทิศทางเล่นกันดีนะครับทาง บี จี แล้วตรงนี้เนี่ยได้หลุดมาเลยเล่นกันสองคนนะครับชาววัดกับทางปฐมพล
จะจ่ายยังติดทางปิยพล ต่อมาใกล้ๆครับสุประโชคก็เสียให้กับทางสันติภาพไปอัดไปเลยครับอิรฟานแล้วบอลมาเข้าทางไมคอนไมคอนมงต่อเล่นมาแล้วสเมโรซ่าอ้าวสุดท้ายบอลมาเข้าทางแล้วอย่าชิงโอ้โห
นี่นะครับ บอลที่มงชงมาไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วบอลตกพื้นเนี่ยไม่จะโดนแขนจริงๆนะครับ แต่ผู้ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นนะครับ
คือเคสแบบนี้ก็เหมือนในพรีเมียร์ลีกกันนะครับ
ครับ
เป็นบ่อยก็คือเป็นจังหวะถ้าถ้าโดนแขนฝ่ายรุกแต่ว่าโดนแล้วเนี่ยไม่ได้ทำประตูแบบทันทีทันใดหมายความว่าถ้าโดนแขนโรซ่าแล้วโรซ่ายิงเข้าเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เล่นต่อแล้วมีการต่อบอลอีกเนี่ยแล้วถ้ายิงแบบนี้เข้าถือว่าได้นะครับ
ครับ
ธีรศิลป์แปดต่อมา สารัตแก้เข้ากลางธีรศิลป์มาที่ฉัตรมงคลอ้าวจังหวะบอลแรกเสียครับเจอดักตัดตรงนี้ สุภโชคเจอสไลด์แล้วเอาแล้วครับมาเสียฟาวในจุดสำคัญด้วย
เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับจังหวะลุยมาสุภโชคแล้วสไลด์ดักตรงนี้เนี่ยโอ้โห จริงๆก็เหมือนจะโดนบอลแต่ก็เข้ามาแบบนั้นก็ ไปโดนขาทางสุภโชคด้วย
ขวาของสุภโชคเล็งปั่นลูกนี้ ยังหลุดกรอบครับแค่เช็คระยะครับชัดชัย ดักตัดได้สุภโชค สุภโชคเล็งแล้วซัดลูกนี้บดไปเยอะครับเข้ามือชัดชัย ชิติพัฒน์มาถึงอองทูให้เกือบจะโดนดักตัดยังได้ทั้งสุภโชคแล้วสุดท้ายชาววัดเสียฟาวครับ
ดูภาพช้าตรงนี้ครับโอ้โห มาซ้ายจาก ด้านหลังด้วยนะครับไม่เจอบอลเลย
อันเดสตูเยสครับ เปิดยาวขึ้นมา ธีรศิลป์โหนิ่งเลยครับมงชงมาให้กับทางอินเกโซต่อ ปล่อยเกมไหลแต่ว่ายังมีนฤบดินทร์นะครับ นอนเจ็บอยู่ ธีรศิลป์ต้องเตะทิ้งให้ครับ
บอลที่ ลอยมาตรงนี้นะครับ มีกี่ เนี่ยครับอาจจะมีแขนของธีรศิลป์นะครับไปแปะไว้นิดนึง
ตัดได้เลือกให้มาปฐมพลข้างบนมีเคลื่อนอะไรครับปฐมพลเลือกตัดเข้ากลางแล้วจ่ายช่องนี้ให้กับศิโรจน์ฉัตรทองเอาละครับวิ่งวิ่งเบียดศิโรจน์ศิโรจน์เข้าซ้ายสั้นลูกเดียวโอ้โหยังติดพรรษาครับ
พาเข้าซ้ายเลยครับครับ อาจจะมุมอับไปหน่อยด้วยครับจังหวะที่พาบอลเข้ามา
รัตนากรครับเสาแรกจะหม่งเสยไปไม่ถึงนะครับยังติดทั้งสุมัญญา สุมัญญาก็อดีตเด็กเก่าของบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับจ่ายต่อ
ไมคอนนะครับมีจังหวะเจ็บอยู่ เดี๋ยวย้อนให้ดูตรงนี้นะครับเกิดอะไรขึ้น จังหวะไมคอนนะครับกับ วิกเตอร์คาร์โดโซ อาจจะมีปะทะกันหน่อยครับ
เปลี่ยนกันตามตำแหน่งแล้วนะครับเจ้าบ้าน ส่วนทางฝั่งทีเยือนพยายามจะต่อบอลพลิกบอลเอาเลยครับตรงนี้มาได้ฟาวครับ
มีจังหวะที่นฤบดินทร์ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ล้มลงไปของโรซ่า คาร์โดโซไม่เห็นด้วยครับ
จุดตกบอลอยู่ตรงไหน เลือกยอดอือหือมันก็ลึกไม่พอครับแล้วตรงตัวฉัตรชัยด้วยครับถ้าเสียตรงนี้เนี่ยโดนตัดนี่จบเลยครับแล้วเปิดเข้ามาก็ไม่ดีพออีก
น่าจะครบแล้วครับแล้วก็จบเกมเลยนะครับเป็น บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ประตูจากอัลเดตูเยสนะครับ โอ้มีชุลมุนกันด้วยครับเหมือนจะไม่จบกันง่ายๆเดตูเยส
โอ้ต้องต้องดึงเลยครับ
ครับ โอ้โหก็จะทำให้ตอนนี้นะครับ บี จี มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง แต้มจากการลงสนาม สิบ นัดนะครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเอ็ด นัดพวกเขามี ยี่สิบห้า แต้มเท่าเดิมก็
ทั้งหมดนี้การถ่ายทอดในวันนี้นะครับผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกิกชัยกุลโทคงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ